สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศรวบรวมไว้นำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้เช่นเคยยังคงมีหลากหลายประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นความเคลื่อนไหวต่างๆในสังคมของเราไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาครัฐภาคประชาสังคมภาคประชาชนต่างๆนะครับความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจสังคมศิลปะวัฒนธรรมต่างๆรวมไปถึงปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนความเดือดร้อนของชาวบ้านทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ก็จะมีการลงพื้นที่ทำข่าวทั้งหมดเพื่อนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมและเป็นตัวกลางนะครับในการประสานงานไปส่วนในงานที่เกี่ยวข้องต่อไปเพื่อนำไปสู่การแก้ไขนะครับสำหรับวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ
พันตำรวจโทหม่อมหลวงกิตติบดีประวิตรผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เดินทางไปยังเกาะห้องหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเกาะเหลาบิเละส่วนในทะเลมีปลาสวยงามหลากหลายชนิดเพิ่มมากขึ้นรวมทั้งมีปลาฉลามหูดำเข้ามาในพื้นที่พร้อมย้ำเตือนในสิ่งที่เตรียมความพร้อมคือเรื่องการบริหารจัดการการจัดระบบระเบียบของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาที่เกาะการลงเล่นน้ำและการขึ้นจากน้ำที่ต้องมีการกำหนดเส้นทางการสวมหน้ากากอนามัยการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมทั้งไข้เลือดออกที่จะระบาดได้มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงที่เกิดจากถังเก็บน้ำไม่มีฝาปิดหรือแอ่งน้ำจากฝนตกที่จะมีการตรวจสอบป้องกันควบคู่ไปด้วยเพื่อให้พื้นที่มีความปลอดภัยมีการพัฒนาให้มีความสวยงามอย่างยั่งยืน
ชาวบ้านในตำบลบัวบาน อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกันแห่บั้งไฟจิ๋วและบวงสรวงปู่หอเหนือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเริ่มต้นฤดูทำนาโดยจุดบั้งไฟจิ๋วที่มีขนาดเล็กป้องกันการเกิดระเบิดเหตุอันตรายตกใส่บ้านเรือนประชาชนเป็นการบูชาพญาแถนและเสี่ยงทายฝนตามความเชื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่บริเวณศาลปู่หอเหนือหรือดอนตาปู บ้านตูมหมู่ที่สี่และหมู่ที่สิบเก้าตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นายละมุนภักดีนอกผู้ใหญ่บ้านบ้านตูมหมู่ที่สี่นายสะเตสะฉันภูนาสูงผู้ใหญ่บ้าน บ้านตูมหมู่ที่สิบเก้าพร้อมด้วยชาวบ้านจำนวนมากร่วมพิธีบวงสรวงเจ้าปู่หอเหนือโดยจัดสำรับเครื่องเส้นสวงเหล้าขาวไก่ย่าง พร้อมจุดธูปเทียนบูชาตามความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษตั้งขบวนแห่เซิงบั้งไฟจิ๋วรอบๆศาลปู่หอเหนือสามรอบก่อนนำไปจุดบั้งไฟพุ่งทะยานขึ้นฟ้าเพื่อบอกกล่าวพญาแถนซึ่งเป็นเทวดาแห่งฝนที่เป็นการเสี่ยงทายฝนด้วย
ที่ศาลากลางจังหวัดสงขลา อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ตัวแทนเครือข่ายประชาชนการพัฒนาพื้นที่ตามแนวโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยม มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา โดยมีชาวบ้านสามตำบลได้แก่ตำบลนาทับ ตำบลสะกอม และตำบลตลิ่งชันกว่า สามสิบ คน ยื่นหนังสือถึงพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี โดยมีนายรุ่งโรจน์และสุขผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาเป็นตัวแทนในการรับมอบหนังสือนายจอมวันห้วยกล่าวว่าวันนี้เครือข่ายประชาชนมายื่นหนังสือเพื่อกำหนดอนาคตของตัวเองแสดงจุดยืนว่าการพัฒนาเป็นเรื่องที่ดีมีความสำคัญมากต่อชีวิตในปัจจุบันหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่ทำให้การว่างงานมีจำนวนมากขึ้นซึ่งทางกลุ่มเห็นว่าการพัฒนาให้มีความสมดุลกับการอนุรักษ์เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งและทุกฝ่ายต้องร่วมกันแสดงความคิดเห็นอย่างดีที่สุดนายจอมยังกล่าวอีกว่าหากการพัฒนาจัดทำลายทรัพยากรธรรมชาติที่พี่น้องครอบครัวจะนะห่วงแหนตั้งเครือข่ายก็พร้อมร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการต่อต้านการทำลายร่วมกับพี่น้องประชาชนทางเครือข่ายขอเรียกร้องให้ประชาชนองค์กรภาครัฐและเอกชนทุกส่วนร่วมกันประสานงานเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลในการทำงานร่วมกันก่อนที่จะเสนอข้อมูลต่างๆที่เป็นอคติหรือมีผลประโยชน์แอบแฝงในทุกๆด้าน
ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มพร้อมด้วยคุณพัชระพรยิ้มแย้มร่วมกับนายสุเทพและนายสุพจน์โตพานิช ผู้บริหารร้านอาหารมุมอร่อยสาขาศรีราชาและสาขาบางละมุงได้นำข้าวสารถุงละห้ากิโลกรัมจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ถุงไข่ไก่ หนึ่งพันห้าร้อย แผงมอบแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยมีประชาชนจำนวนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนมารอคิวรับมอบตั้งแต่เช้ามืดนอกจากนี้ยังจัดช่องทางการเดินให้กับประชาชนที่เดินทางมารับมอบสิ่งของเดินเข้าแถวเป็นแนวยาวซึ่งเมื่อรับของเสร็จให้เดินออกทางด้านข้างที่ว่าการอำเภอโดยทันทีส่งผลให้การดำเนินการเป็นไปอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่มีปัญหาประชาชนยืนแออัดแต่อย่างใดซึ่งใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนจะเสร็จสิ้นการรับแจกข้าวสารและไข่ไก่เป็นที่เรียบร้อย
พระบุรเขตธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดตราดพร้อมด้วยคณะสงฆ์สำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดตราดร่วมกันจัดตั้งโรงทานตามพระดำริของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกด้วยการแจกข้าวกล่องสำเร็จรูปน้ำดื่มและอื่นๆโดยมีนายพีระการุณนายอำเภอคลองใหญ่โรงพยาบาลคลองใหญ่ทหารตำรวจสาธารณสุขเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลกู้ภัยสว่างบุญและอีกหลายหน่วยงานได้ร่วมกันมอบข้าวกล่องน้ำดื่มผลไม้ข้าวสารอาหารแห้งรวมทั้งหมดห้าร้อยชุดมอบให้กับหน่วยงานในแต่ละหน่วยงานในพื้นที่ตำบลคลองใหญ่ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ สิบเก้า ที่ศาลาสิริวงศ์วัดคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดในครั้งนี้โดยมีพระครูวุฒิสารธรรมคุณเจ้าคณะตำบลคลองใหญ่เจ้าอาวาสวัดคลองใหญ่ร่วมกับวัดในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่โดยมีพระบุระเขตธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดตราดกล่าวว่าคณะสงฆ์จังหวัดตราดตั้งโรงทานในครั้งนี้ในโอกาสวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและช่วยหน่วยงานและประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนายสุนทรวิลาวัลย์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอำนาจวิลาวัลย์สสปราจีนบุรีร่วมกับคณะกรรมการประสานสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไทยไต้หวันในนามชาวไต้หวันและชาวจีนพ้นทะเลในประเทศไทยมอบเวชภัณฑ์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์โดยมีนายเซี่ยเจิ้งจางผู้อำนวยการฝ่ายการเมืองสำนักงานเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทเปตัวแทนร่วมกันมอบให้กับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรโดยมีแพทย์หญิงโสรยาธรรมรักษ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเป็นผู้รับมอบหลังจากนั้นในช่วงบ่ายนายสุนทรวิลาวัลย์พร้อมคณะผู้แทนชาวไต้หวันและชาวจีนพ้นทะเลได้เดินทางมาที่มูลนิธิสว่างบำเพ็ญธรรมสถานปราจีนบุรีเพื่อร่วมกันมอบข้าวสารอาหารแห้งไข่ไก่และน้ำดื่มรวมทั้งหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองปราจีนบุรีจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ชุดสู้กับภัยการระบาดของโควิดและมีการวางแผนการแจกจ่ายสิ่งของช่วยเหลือประชาชนชาวปราจีนบุรีเพิ่มเติมอีกกว่า แปดพัน คน ที่บริเวณวัดสามัคคีบรรพตตำบลบางสะเรอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีพระครูเกษมกิติโสพลเจ้าอาวาสได้จัดให้มีการแจกข้าวสารอาหารแห้งอาทิข้าวสารไข่ไก่น้ำมันพืชน้ำปลาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำพริกกระปุกให้กับประชาชนตำบลบางสะเรโดยในวันนี้แจกให้กับประชาชนหมู่ที่ห้าและหมู่ที่หกจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบครัวเรือนหนึ่งร้อยห้าสิบชุดซึ่งมีคุณแม่เรียกล้วนหริสมบัติและนายบุญเย็นหริสมบัติเป็นผู้ให้การสนับสนุนจำนวน สามแสนแปดพัน บาทเพื่อจัดหาสิ่งของมามอบให้กับประชาชนโดยจะแบ่งแจกเป็นหมู่บ้านไปในแต่ละครั้งเพื่อป้องกันการรวมกลุ่มการลดความเสี่ยงการแพร่กระจายเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากดาราซุปเปอร์สตาร์อย่างคุณสิเรียมภักดีดำรงฤทธิ์หรือคุณแอนมาร่วมแจกของให้กับประชาชนในครั้งนี้ด้วยและครั้งต่อไปก็จะแจกให้กับประชาชนหมู่ที่เจ็ดและหมู่ที่แปดในวันที่สิบแปดพฤษภาคมในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ที่วัดอรัญญาวาสหมู่ที่หนึ่งตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ตามที่ได้มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างซึ่งดอกเตอร์บุษบาชัยจินดา นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจได้เห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ขาดแคลนโดยเฉพาะในเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคจึงได้สนับสนุนงบประมาณจัดทำอาหารฟรีแจกจ่ายให้กับประชาชนโดยมอบหมายให้แม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์นำโดยคุณปริตยาพรกล่อมเกลี้ยงรองประธานแม่บ้านภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยพันตำรวจเอกทเดชกล่อมเกลี้ยงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมนำข้าวสารอาหารแห้งข้าวกล่องน้ำขวด กระปุกยาไข่ไก่แจกจ่ายฟรีโดยมีประชาชนมารอรับมอบกว่าสามร้อยคนพร้อมกันนั้นยังได้นำสิ่งของอาหารฟรีไปมอบให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนพิการและไม่สะดวกต่อการเดินทางมารับอาหารถึงหน้าประตูบ้านเพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นสำหรับบรรยากาศการรับมอบอาหารฟรีในวันนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนเดินทางมารับมอบอาหารเป็นจำนวนมากซึ่งทางวัดอารัญญาวาสได้กำหนดมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยให้มีการวางแผนจัดระเบียบให้ประชาชนที่เดินทางมารับอาหารฟรีพร้อมจัดเจ้าหน้าที่ในการตรวจคัดกรองตรวจวัดไข้ก่อนที่จะไปยังสถานที่จัดกิจกรรมจัดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้กับประชาชนและจัดพื้นที่รอคิวเว้นระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตร
ที่บ้านแม่เหาะหมู่ที่สี่ตำบลแม่เหาะอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งมียอดผู้ป่วยไข้เลือดออกสูงสุดในอำเภอแม่สะเรียงถึง สิบเจ็ด ราย เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่เหาะเข้าฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงลายในพื้นที่เป้าหมายจุดเกิดการระบาดไข้เลือดออกเพื่อเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดและไม่ให้มีการระบาดเพิ่มใหม่ซึ่งเป็นการฉีดพ่นเฝ้าระวังรอบที่ห้าภายในเวลาสองอาทิตย์ที่ผ่านมาพร้อมกันนี้ได้จัดเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแม่เหาะร่วมกับอสมแม่เหาะชาวบ้านออกสำรวจลูกน้ำยุงลายเพื่อกำจัดขยะคว่ำภาชนะที่มีน้ำขังแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคคือเน้นย้ำให้ช่วยกันป้องกันการเกิดโรคและไม่ให้ยุงกัดซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกัน ตั้งแต่ในระดับครอบครัวชุมชนหน่วยงาน
พันเอกทวีพรคณะทองผบรห้าพันสองและคุณรุจิราคณะทองประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขารห้าพันสองนำกำลังพลนายทหารนายสิบและสมาชิกแม่บ้านจัดกิจกรรมตู้ปันสุขปันน้ำใจเราไม่ทิ้งกันตามนโยบายของกองทัพบกดำเนินการจัดตั้งตู้ปันสุขณบริเวณหน้าค่ายสมันตรัฐบุรินทร์ ชุมชนบ้านสนามบินตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูลเพื่อแบ่งปันอาหารสิ่งของจำเป็นจากหน่วยงานและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมารอรับพร้อมเปิดโอกาสให้กับผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคแบ่งปันเครื่องอุปโภคบริโภคบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้าโดยหลังจากที่ประชาชนได้เข้าแถวใช้บริการตู้ปันสุขแล้วนั้นพันเอกทวีพรคณะทองผบรห้าพันสองได้ถือโอกาสให้สัมภาษณ์และตอบคำถามต่อสื่อมวลชนชี้แจงแนวทางการปฏิบัติของหน่วยงานทหารในช่วงโควิด สิบเก้า ในการช่วยเหลือประชาชนให้สามารถก้าวผ่านเวลาที่ยากลำบากไปด้วยกัน นาวาโทสิทธิศักดิ์สิทธิกุลผบ.หมู่เรือที่สามได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการลักลอบนำสินค้าหลบเลี่ยงภาษีเข้าสู่ราชอาณาจักรโดยไม่ผ่านพิธีศุลกากรจึงได้สั่งการให้ชุดปฏิบัติการของหน่วยออกเรือลาดตระเวนเฝ้าตรวจบริเวณพื้นที่บ้านบางทรายใหญ่ตำบลบางทรายใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารทำให้ถึงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีได้ตรวจพบเรือกีบเหล็กเผายาวจำนวนหนึ่งลำจอดเทียบท่าอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงบ้านบางทรายใหญ่หมู่ที่หนึ่งตำบลบางทรายใหญ่และมีชายฉกรรจ์ประมาณเกือบสิบคนกำลังลำเลียงกระเทียมแห้งขึ้นไปบนฝั่งชุดปฏิบัติการจึงขับเรือเข้าทำการตรวจสอบเมื่อชายฉกรรจ์ดังกล่าวพบเห็นเจ้าหน้าที่ก็ทิ้งกระสอบกระเทียมที่กำลังขนวิ่งหนีไปโดยใช้ความชำนาญในพื้นที่หลบหนีไปได้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการจึงได้เข้าตรวจยึดกระเทียมแห้งที่เรือบรรทุกกระเทียมกลับมาที่สถานีเรือมุกดาหารเพื่อตรวจสอบและตรวจนับจากการตรวจสอบและตรวจนับพบเป็นกระเทียมแห้งจำนวน เก้าสิบห้า กระสอบน้ำหนักประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลกรัมคิดเป็นมูลค่าประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทจึงได้บันทึกการตรวจยึดและนำส่งศุลกากรมุกดาหารดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ที่สำนักงานธกสจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานพิธีมอบเงินเยียวยาเกษตรกรของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นวันแรกโดยมีนายประจินจันทรพานิชผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยเกษตรจังหวัดคลังจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีมอบเงินให้กับผู้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยเริ่มจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาทวันนี้เป็นวันแรก นายประจินจันทรพานิชผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเปิดเผยว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เกษตรกรจะได้รับเงินเยียวยาจากทางการเกษตรจากรัฐบาลจำนวนเงิน ห้าพัน บาทได้รับข้อมูลการโอนจำนวน หนึ่งพั แปดร้อยเก้าสิบสี่ ราย รายละ ห้าพัน บาท ในช่วงแรกเกษตรกรมาใช้บริการธนาคาร ขอฝากลูกค้าธกส พยายามใช้บัตร เอ ที เอ็ม ให้ได้มากที่สุด หรือไม่ก็ใช้แอปพลิเคชันของธกส ก็จะทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้น สามารถถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลย เพื่อลดการแออัดของการรับเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ และเว้นระยะห่างทางสังคม ตามที่รัฐบาลได้กำหนดไว้ ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์พัทยารับแจ้งว่ามีชาวบ้านขอความช่วยเหลือให้ไปช่วยจับงูขนาดใหญ่ที่บ้านเลขที่ แปดทับสี่ หมู่ที่ สาม ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่สว่างบริบูรณ์จุดเขาไม้แก้วพร้อมด้วยอุปกรณ์ในการจับงูจึงเดินทางไปช่วยเหลือทันที เมื่อเดินทางไปถึงบ้านได้รับแจ้งจากชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงทั้งผู้ใหญ่และเด็กกำลังยืนมุงดูอยู่ที่หน้าบ้าน ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านปูนชั้นเดียว เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงให้ชาวบ้านออกห่างเพื่อความปลอดภัยพร้อมทั้งทำการค้นหาพบว่างูเหลือมได้เข้าไปนอนขดตัวอยู่ใต้ฝาหญ้าแห้ง ซึ่งได้กินไก่เข้าไปแล้วหนึ่งตัว ขณะที่เจ้าที่กู้ภัยกำลังจับงูอยู่นั้น งูขู่ตลอดเวลาใช้เวลาประมาณ สิบนาทีก็สามารถที่จะจับตัวงูเอาไว้ได้ โดยงูเหลือมมีความยาวประมาณ สาม เมตร น้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัม ซึ่งนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป นางสาวสิริพร พ่วงอ่อนอายุ สี่สิบเจ็ด ปี คนที่เห็นงูเหลือมบอกว่า เห็นงูเหลือมเลื้อยเข้ามากินไก่ของตนเอง ดังนั้นจึงแจ้งทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยจับ
ครับทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่ทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับลงพื้นที่ทำข่าวสารต่างๆ เพื่อนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้ผ่านทาง สี่ ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ครับช่องทางที่สองทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ช่องทางที่สามทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์และช่องทางที่สี่ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องรายการของเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทำข่าวดีๆมานำเสนอต่อคุณผู้ชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ